วัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับนะบางท่านอาจจะยังไม่ทันนะฮะสำหรับรุ่นนะฮะพญาครุฑกินบ่อเสียนะครับกับนะฮะเหรียญพรพรหมสิทธิ์นะฮะเหรียญเจ้าสัวและเหรียญวัดหลวงพ่อเงินวัดเขาอ้อนะครับรายการนี้ครับเป็นรายการของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้บูชานะฮะวันนี้มารับชมพร้อมกันครับพี่นะฮะทั้งเหรียญพรพรหมสิทธิ์นะแล้วก็รูปหล่อพญาครุฑของหลวงปู่มหาศิลาครับสำหรับนี้ชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับนะวันนี้มีซีนเดิมจากวัดเลยนะครับนี่ซีนเดิมจากวัดเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับพี่จ๋านี่ครับซีนเดิมจากวัดเลยนี่ฮะ ครุฑไม่มีรุ่นแล้วนะพี่นะแต่มีเป็นพรพรหมสิทธิ์ครับนะฮะ นี่ฮะ รุ่นละสามร้อยห้าสิบบาทสามรุ่น หนึ่งพัน บาทนะครับมีให้อยู่นิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันที่หนึ่งกันเลยครับพี่นะฮะมาลุยพญาครุฑกันก่อนเลยนะ นี่ฮะซีนเดิมตาวัดเลยนะฮะ รายการที่หนึ่งครับเรามาเปิดพร้อมๆกันครับ รายการที่หนึ่งเปิดมาครับโอ้โหพี่รายการนี้เป็นเนื้อนวะผิวลุ้งฮะ รายการนี้เป็นเนื้อนวะผิวลุ้งครับพี่ฮะอย่างสวยฮะ นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเลยนะให้พี่น้องได้รับชมนะพี่นะได้ชมความสวยกันครับ อืมแป๊บนึงนะพี่ ได้ละ โอ้โหพี่นะ โอ้โหพี่ดูองค์นี้ฮะพญาครุฑองค์นี้พี่ โอ้โหพญาครุฑผิวลุ้งครับนะกินบ่อเสียนะฮะ รายการนี้ฮะเป็นที่นิยมนะฮะเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ นี่ฮะ วันนี้เปิดเท่ากันทุกองค์นะฮะไม่ว่าจะเปิดมา เป็นรายการอะไรนะครับวันนี้น้องขออนุญาตเปิดเท่ากันทุกองค์นะครับองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทชอบถูกใจกันไหนปิดกันเข้ามาได้เลยพี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลข code number องค์แรกกันครับ เลข code number องค์แรกครับหมายเลขแปดหนึ่งครับโอ้โหตอกนอตอกสอสลาหลวงปู่ศิลาชัดเจนครับ เลข code number สองหลักครับรายการแรกนะฮะนี่แปดหนึ่งครับนะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับ รายการที่สองนะฮะ เปิดออกมาครับ องค์ที่สองครับเปิดออกมาพี่ชาย โอ้โห รายการนี้ฮะ ลงยาม่วงฮะม่วงส้มครับรายการนี้ฮะขออนุญาตตัดเลยนะพี่นะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อนวะลงยานะพี่ นะครับเลือกเลยพี่ชายชอบถูกใจกันไหนฮะ ผมคิดเท่ากันนะแต่ อี พี นี้ฮะมาดูเลข code number ครับ เลข code number ครับหกแปดครับพี่นี่ฮะ ตอกโซลาชัดเจนตอกนอชัดเจนครับเลข code number หกแปดครับ ลงยาม่วงครับรายการที่สองฮะ เลือกเลยนะครับพี่ชายนะฮะราคาเดียวกันเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษให้พี่น้องได้รับชมกันครับ มากันต่อองค์ที่สามเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อนวะคาบเบ้าฮะ รายการนี้เป็นเนื้อนวะคาบเบ้านะครับนะผมอนุญาตส่องให้นะฮะ นวะคาบเบ้าเลข code number ครับหนึ่งสองศูนย์เจ็ดนะครับหนึ่งสองศูนย์เจ็ดครับรายการนี้นี่นี่ฮะสำหรับใครชอบสายคลาสสิกนะฮะนี่รายการที่สามฮะ ต่อมารายการที่สี่ครับพี่นะครับรายการที่สี่ครับมาเปิดกันพี่ รายการที่สี่นะฮะขออนุญาตเปิดนะครับ โอ้โห รายการนี้ฮะ เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะครับ ผมนึกบอกว่าสองกษัตริย์ผมต้องขอเป็นนะฮะปกติมันจะห้าหกร้อยนะครับแต่วันนี้ให้เท่าเดิมนะพี่นะ ตามคำสัญญานะครับอ้าวใครชอบรายการไหนพี่เลือกชมกันเลยครับ สวยๆครับนะฮะน้องจัดให้สวยๆครับรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์เลข code number ไม่ธรรมดา เลข code number หนึ่งศูนย์นะครับโอ้โห งานคมๆที่งานจิวเวลรี่ฮะ พญาครุฑนะรายละเอียดคมๆแบบนี้ครับ นะฮะ โอ้โห เงาจัดปีสองยากมากนี่ฮะ โอ้โหองค์นี้ครับเลข code number หนึ่งศูนย์เนี่ยนะรายการที่สี่ครับโอ้โห สวยทุกองค์ครับนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะออกวัดโพธิอาจนะฮะนี่กาฬสินธุ์นะครับนะพญาครุฑมหาเศรษฐีนี่ครับออกวัดสังกัดเก่าหลวงปู่ฮะ วัดที่หลวงปู่อยู่วัดเนี่ยฮะ วัดสังกัดเก่าเนี่ยใครไปวัดนี้ไปไปได้พี่นะมีอ่ากุฏิหลวงปู่เก่าหลวงปู่อยู่นะฮะ น่าไปมากนี่ฮะโอ้โหรายการนี้เป็นนวะผิวรุ้งนะฮะเหมือนที่ผมเปิดให้องค์ที่แรกนะฮะ รายการนี้นะฮะไม่ต้องเปิดนะพี่นะถ้าการไหนเปิดไปแล้วเดี๋ยวพี่เปิดเปิดส่องเลขโค้ดให้ เลข code number หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดนะครับรายการที่ห้านะครับนวะผิวรุ้งนะครับเลข code number หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดนะฮะนี่รายการที่ห้าครับพี่ชายนะฮะ ราคาเท่ากันนะพี่นะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันทุกองค์เลยนะครับพญาครุฑนะฮะพญาครุฑมีมาให้สิบองค์นะพี่วันนี้นะ ต่อมาพี่รายการที่หกครับ รายการที่หกนะขออนุญาตเปิดโอ้โหเปิดออกมาเป็นนี่นะครับพี่ เปิดออกมาเป็นนวะคาเบ้าฮะ มาดูเลข code number ครับ เลข code number ครับ หนึ่งศูนย์ห้าหกครับ เลข code number หนึ่งศูนย์ห้าหกครับเนี่ย เนี่ยนวะคาเบ้านะครับต่อมารายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดมาโอ้โห โอ้ยเนื้อกระไหลเงินพี่ชาย กระไหลเงินลงยาแดงนะฮะ กระไหลเงินยาแดงแพงเสมอครับ เดี๋ยวตัดให้ก่อนเลยพี่นะฮะ ตัดให้ชมเลยครับ อุ้ยรายการนี้ฮะ ยังสวยครับมาดูเลข code number ฮะเลข code number ห้าสองครับ ห้าสองฮะเลข code number ห้าสองฮะนี่ นะฮะยังสวยพี่ชายนะรายการนี้รายการที่เจ็ดนะครับ โอ้โหต่อมารายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดโอ้โห เปิดออกมาเป็นนวะเอ๊ะเป็นเนื้อทองฝาบาทผิวรุ้งครับ รายการนี้เนื้อทองฝาบาทผิวรุ้งครับอันนี้พี่นะ โอ้โหรายการนี้สวยจริง รายการนี้สวยจริงฮะ โอ้โหนะ นะพี่จ๋านะ สุดจัดนะครับมาดูเลข code number ฮะ เลข code number อยู่ไหนเอ่ย เลข code number หนึ่งสี่สี่ฮะโอ้โห รายการนี้ฮะรายการที่แปดนะครับ ต่อมาลุ้นกันต่อครับรายการที่เก้าครับพี่ รายการที่เก้านะเปิดมาโอ้โห องค์ดาราครับ รายการนี้เปิดมาเป็นองค์ดาราพี่ องค์นี้เป็นองค์ปกเลยฮะเนื้อท้องเหลืองนะฮะ ลงยาแดงชมพูเขียวเนี่ยลงยาแดงชมพูเขียวเนี่ย องค์ปกเลยฮะองค์นี้นะครับมาดูเลข code number กันพี่จ๋าเลข code number ครับห้าสี่ครับนี่ เลข code number ห้าสี่ครับนี่ สวยๆเลยครับนี่ฮะ นี่ฮะราคาเท่ากันนะพี่รายการที่เก้านะฮะต่อมาเป็นรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดมาโอ้โห เป็นผิวลุ้งอย่างเงี้ยรายการนี้เป็นผิวลุ้งอย่างเงี้ย นะฮะมาดูเลข code number ครับ รายการนี้ผิวลุ้งนะฮะซ้ำแล้วไม่แกะนะพี่เลข code number ห้าหกเจ็ดครับโอ้โหเลขเรียงด้วย รายการนี้เลขเรียงด้วยรายการที่สิบพี่ชายนะฮะ มาลุ้นกันต่อรุ่นต่อไปครับนะสามรุ่นหนึ่งพันบาทมีให้ลุ้นอยู่นะมีให้ลุ้นอยู่นะพี่นะครับมีให้ลุ้นอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่นะ ประมาณหกองค์โอ้โหหกองค์เองสามรุ่นหนึ่งพันบาท ต่อมาพี่รายการที่หกเอ้ยรายการที่สิบเอ็ดเปิดมาครับโอ้โห รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาครับนี่ลุ้งมาเลยฮะ รายการนี้แกะไหมนะฮะสวยเลยครับเป็นลงยาไล่สีเหลืองเขียว เดี๋ยวมาดูเลข code number พี่พี่ เลข code number หนึ่งโอ้ต้องแกะนะมั้งพี่ต้องแกะนะมั้ง แกะให้พี่เป็นไง นี่ฮะ เลข code number ครับ หนึ่งห้า เงาจัด หนึ่งห้าสี่สี่ครับนี่ รายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพี่ชาย เอ้ยเอาไปสิเอ้ยรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะเนื้อเนื้อเนื้อทองระฆัง ต่อมารายการที่สิบสองครับ รายการที่สองเปิดมาครับ โอ้โหรายการนี้เนื้อทองแดงผิวรุ้งอะ โอ้ยสวยๆอะ เลข code number หนึ่งเก้าหกเจ็ดนะฮะรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทจะส่งฟรีฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับ รายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามครับ โอ้โห รายการนี้ครับเนื้อทองแดงผิวรุ้งหน้ากากนาคหน้ากากชุบนาคครับเลขคนเบอร์สองเก้าหนึ่งเจ็ดครับนะเลขคนเบอร์สองเก้าหนึ่งเจ็ดพี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ต่อมารายการต่อไปครับพี่รายการที่สามสิบเอ๊ะสิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เปิดมาครับโอ้โหเนื้อทองระฆัง ลงยาฟ้าครับนี่ รายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเลขคนเบอร์เจ็ดเจ็ด ห้านี่รายการที่สิบสี่ฮะต่อมารายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเปิดมาครับเป็นลงยาฟ้าเหมือนกันพี่ชาย เป็นลงยาฟ้าเหมือนกันครับนี่ฮะ นี่ฮะเลขคนเบอร์หกหกห้าแต่ถ้าใครเอาสององค์เอาไปแค่หกร้อยนะครับนี่พิเศษให้นี่ครับต่อมารายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกขออนุญาตเปิดมาครับโอ้โห รายการนี้ รายการนี้เป็นรายการอะไรเอ่ยพี่ชาย เนื้อทองแดงผิวลุ้งลุ้นลงยาครับ นะฮะเป็นลงยาเรืองแสงหรือเปล่าพี่ นี่ฮะ ลองปิดได้ไหม เหมือนจะเรืองแสงนะพี่นะสักครู่นะ อ่า เป็นเรืองแสงจริงด้วยฮะ เป็นรายการเรืองแสงนะครับนี่ รายการนี้ฮะ โอ้โหสวยๆครับนะเอาพี่ชายขอสี่ร้อยบาท นะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะรายการนี้ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดฮะ รายการที่สิบเจ็ดเปิดมาโอ้โหเป็นหน้ากากเงินไง รายการนี้เป็นหน้ากากเงินพี่โคตรสวยฮะเลขคนเบอร์สองสองหกสามสี่ครับเลขคนเบอร์สองหกสามสี่โอ้โหรายการนี้โคตรสวยพี่ หน้ากากเงินนะฮะต่อมารายการที่สิบแปดพี่โอ้ย สุดจัดครับ รายการที่แปดนะครับขออนุญาตเปิดนะ โอ้โหรายการนี้เนื้อมหาชนวนนะฮะ โอ้โหมหาชนวนหน้ากากเงินเนี่ย อุ้ยสวยจัดนะครับรายการนี้เอาไปสามห้าเหมือนกันพี่ชายนะครับร้านนี้กากนะฮะต่อมาพี่ชายรายการที่สิบเก้าครับ ไม่ตัดเอาไม่ออกเลยครับ รายการที่สิบเก้านะฮะ รายการที่สิบเก้าขออนุญาตตัดออกมาโอ้โหเป็นลงยาชมพูมุกนะ เป็นลงยาชมพูมุกนะครับเลข code number พี่หนึ่งเจ็ดห้าห้านี่ฮะหนึ่งเจ็ดห้าห้าพี่ชมพูมุกนะเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันเลือกกันเลยพี่ใช่นะฮะต่อมาพี่รายการสุดท้ายครับรายการที่เอ๊ะรายการผมสุดท้ายพี่เอามาแค่อย่างละสิบนะฮะ เปิดมาครับองค์ที่ยี่สิบเปิดมาโอ้โหลงยาฟ้ามุกนะ งานนี้ลงยาฟ้ามุกนะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบถ้ายกคู่ไปเลยหกร้อยพอพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับรายการนี้ฮะเป็นรายการน้ำเสริมหน่อยครับเป็นเหรียญเจ้าสัวรวยพันล้านครับ รุ่นนี้รุ่นรวยพันล้านครับเนื้อทองแดงผิวไฟพี่นะเลขค้นเบอร์หนึ่งสองศูนย์ห้าเอาไปสองร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นลมดำครับลมดำรายการนี้ครับเนื้อลมดำทองแดงโบราณแปดศูนย์เจ็ดนะครับเลขโค้ดเอาไปสองร้อยห้าสิบองค์นี้ นะครับต่อมาครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อโสธรนะฮะวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกวัดจัดสร้างครับเหลือองค์เดียวเลยครับเลี่ยมกรอบเลเซอร์พร้อมใช้กันน้ำให้เรียบร้อยเคลือบกันลอกด้วยนะครับเคลือบเคลือบเลเซอร์ให้ด้วยนะครับนี่ เลขคนเบอร์แปดสองศูนย์เหลือองค์เดียวพี่สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่ผมขอแพ็คคู่ครับขอคู่นี้ครับเป็นคู่สุดท้ายแล้วไม่เหลือแล้วพี่นะขอคู่นี้ฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะหลวงปู่ แม่ตาพุทธาภิเษกให้พระอาจารย์หลวงปู่พ่อเงินนะครับวัดบ้านอ้อนะฮะพุทธาภิเษกให้นะครับเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เลขโค้ดหกหกกับแปดหกครับเหลือชุดนี้สุดท้ายแล้วครับนะสามร้อยห้าสิบบาทพี่ชายรายการที่สิบ อ่ายี่สิบสี่นะครับต่อมารายการยี่สิบห้าครับรายการสุดท้ายครับ รายการนี้เอาไปแค่สองร้อยห้าสิบบาทตะกรุดเงินไอ้ตะกรุดนะฮะเป็นทองฝาบาทสามดอกครับเลขของเบอร์ห้าหกขอสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะพร้อมกล่องมีพร้อมกล่องทุกองค์นะฮะ สำหรับ อี พี นี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะยี่สิบห้ารายการชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่ขอบคุณมากๆครับ